มีอะไรกับแฟนแล้วปล่อยข้างนอกมีโอกาสท้องไหมสวัสดีค่ะพบเจอกับก้อยนะคะก่อนอื่นแนะนำก่อนนะคะว่าช่องก้อยเป็นช่องเนื้อหาสำหรับผู้ใหญ่การปล่อยนอกก็มีโอกาสท้องสูงนะคะ พอๆกับ การไม่ได้คุมกำเนิดนั่นเองนะคะ4คนจะมีสิทธิ์ท้องได้คนหนึ่งนะคะทางที่ดีเราควรจะป้องกันตัวเองนะคะผู้หญิงนะคะอาจจะควบคุมตัวเองด้วยการใช้ยาคุมกำเนิดแบบแผงนะคะหรือฝ่ายชายใส่ถุงยางนะแต่พูดไปแล้วนะคะการใส่ถุงยางกับผู้ชายเนี่ย ผู้ชายเขาไม่ค่อยชอบนะคะเขาบอกว่ามันไม่อร่อยนะคะมันไม่ได้รสชาติมันเหมือนมีอะไรกั้นกลางมันเหมือนมีอะไรมากั้นกลางระหว่างเรานะความรู้สึกมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะแต่ถ้าคุณไม่พร้อมนะก็ควรจะใส่ แต่ถ้า คราวนั้นไม่ได้ใส่จริงๆนะคะ แล้วทีนี้กลัวท้องนะยิ่งฝ่ายหญิงจะยิ่งมีความวิตกกังวลนะคะ มีอะไรกับแฟนนะคะแล้วไม่ได้ป้องกันจะท้องหรือเปล่านะไม่พร้อมด้วยนะคะ ความกังวลนะคะบางครั้งเนี่ย กังวลมากเกินไปมันทำให้รอบเดือนเราคลาดเคลื่อนได้นะคะสมมติว่ารอบเดือนเรามาวันที่16นะ พอถึงกำหนดปุ๊บมันไม่มานะคะทำให้ผู้หญิงเนี่ยเกิดความเครียดนะคะว่าจะท้องหรือเปล่าเพราะว่าช่วงนั้นไม่พร้อมนะคะวิธีตรวจ การตั้งครรภ์ด้วยตัวเองแบบง่ายๆนะคะคือการใช้เครื่องตรวจครรภ์นะคะที่ขายตามร้านขายยานะคะวันนี้ก็จะมาแนะนำการใช้เครื่องตรวจครรภ์แบบหยดนะหยดลงหลุมนะคะ ใช้อะไรหยดใช้ปัสสาวะนะคะ การใช้เครื่องตรวจครรภ์แบบหยดเนี่ยอุปกรณ์มันก็จะมี ถาดรองปัสสาวะนะคะแล้วก็เครื่องอ่านค่าปัสสาวะนะคะ ตรงที่มันเป็นหลุมนะคะแล้วก็มีหลอดดูดปัสสาวะนะคะมี3ชิ้นนะคะ ไปเก็บปัสสาวะมาประมาณ1 ใน 4ส่วนของถ้วยตวงนะคะเพื่อเอามาตรวจนะคะเสร็จแล้วเราก็ใช้หลอดดูดนะคะประมาณ1/4ของหลอดดูดนะคะ หยดลงไปที่หลุมนะคะ จำนวน4หยดนะคะวิธีการหยดนะให้หยด แรกนะคะหยดลงไปก่อนแล้วให้มันซึมผ่านไปให้หมดนะคะแล้วก็หยดหยดที่2ตามลงไปนะคะให้ซึมผ่านนะคะแล้วก็หยดหยดที่3ลงไปให้มันซึมผ่านแล้วค่อยหยดหยดที่4ลงไปให้มันซึมผ่านนะคะ เสร็จแล้วนะคะให้เรานั่งรอผล5นาทีนะคะจับเวลาเลย ถ้าครั้งแรกผลออกมานะคะขึ้นขีดเดียวสีแดงนะคะแสดงว่าเราไม่ได้ตั้งท้องนะคะ แต่ถ้าขึ้น2ขีดสีแดงนะคะแสดงว่าเราท้องนะคะ ถ้าผลตรวจครั้งที่1นะคะ ขึ้นขีดเดียวนะคะอย่าเพิ่งชะล่าใจให้ตรวจอีกครั้งนะคะรอไปอีก2สัปดาห์นะคะซื้อเครื่องตรวจมาใหม่นะคะทำวิธีเดียวกันกับครั้งแรกนะคะ ถ้าผลตรวจออกมา1ขีดไม่ท้องก็คือไม่ท้องเลยนะคะถ้าขึ้น2ขีดชัดๆเนี่ยแสดงว่าท้องนะคะเตรียมเป็นแม่ของลูกนะคะ อย่าไปทำแท้งนะคะเพราะการทำแท้งเป็นบาปหนักนะคะ มันเป็นการฆ่าคนคนหนึ่งนะคะ มันจะเป็นบาปติดตัวเรานะคะทำเรา มันจะเป็นบาปติดตัวเรานะคะทำให้เราทำมาหากินไม่ขึ้นนะคะ แล้วก็เสียสุขภาพด้วยเสียเลือดตกเลือดนะคะ อันนี้นะ เคยเห็นนะคะวิดีโอครั้งหนึ่งที่เขาทำแท้งนะคะ เขาจะให้ผู้หญิงที่ท้องเนี่ยขึ้นขาหยั่งนะคะ เหมือนกับตอนไปคลอดเนี่ยเสร็จแล้วเขาก็มีเครื่องมือตัวหนึ่งนะคะ เข้าไป แหย่เข้าไปในมดลูกแล้วเขาทำการตีก้อนเนื้อให้แตกนะคะ ถ้า เด็กในท้องนะคะ มีอวัยวะแขนขาครบหมดแล้วนะคะ น่าสงสารมากนะเขาตีให้มันแตกเสร็จแล้วเขาจะดูดออกมาทีละชิ้นทีละชิ้นนะคะ ทีละชิ้นวางวางนะคะ ที่ถาดเครื่องมือเห็นแล้วสลดนะคะ สลดจริงๆนะ ถ้าไม่พร้อมนะคะ ให้ป้องกัน ให้ดีนะคะ ถ้าท้องก็คือต้องเลี้ยงนะคะ ต้องปล่อยให้เขาเกิดมานะคะ ไว้เราเจอกันนะคะคลิปวิดีโอต่อไปค่ะ